ตารางเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนเดือนสิงหาคม มีวงเงินอะไรเข้าบ้าง มีเงินช่วยเหลือพิเศษอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะสำหรับบัตรประชารัฐสวัสดิการนะคะ การให้ความช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบัตรคนจนนะคะ ก็ในเดือนสิงหาคมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมีเงินค่าอะไรเข้าบ้างนะคะ ในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าหกสาม นะคะ ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ เพื่อซื้อสินค้าการศึกษาและวัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรมจากร้านธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนะคะ ก็จะได้วงเงิน สองร้อย บาทนะคะสำหรับผู้ที่มีรายได้สูงกว่า สามหมื่น บาทต่อปีนะคะ และวงเงิน สามร้อย บาทสำหรับผู้ที่รายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีนะคะ วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะ จากร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนดนะคะ ก็จะได้ สี่สิบห้า บาทต่อคนนะคะ ต่อ สาม เดือน ต่อมานะคะก็คือจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ ก็คือค่ารถโดยสารนั่นเองนะคะ ก็จะมีวงเงินค่าโดยสารรถเมล์รถไฟฟ้านะคะ ห้าร้อย บาทต่อเดือน วงเงินค่ารถโดยสารบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน วงเงินค่ารถโดยสารรถไฟนะคะ ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ล้านคนทั่วประเทศนะคะ ก็ยังไงนะคะ ในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ ที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐที่ร่วมโครงการนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีข่าวอื่นๆเพิ่มเติมนะคะแม่บุ๋มจะรีบนำมาบอกทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ